ยิงดิ ว้าว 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 มาวันนี้โอ้โห ว้าว โอ้ ว้าว ดูปืนกลโอ้โหแม่งดูดิ โอ้ อะไรวะ เฮ้ยอะไรวะอะไร
風が
อะไร
勝利を
อะไร
してくれます。
อะไรเมื่อกี้อะไรหรือเปล่า
走りますよ。
อะไรวะอะไรวะอันตีเหรอตูดต้องใหญ่ภูมิใจอะไรอย่างงี้ โอ้โหเฮียเต็มจอ สวัสดีทุกคนนะครับไม่เอาดีกว่าเฮียเฉยไป มาแล้วครับทุกคนเกมที่ทุกคนรอคอยและคอยมานาน ปีกว่าเกมที่เราใฝ่หาและก็หาแนวนี้มานานมากมันมาแล้ว และมันก็เปิดแล้วตอนนี้ <laughs> มันมาแล้วโว้ยเกมน้องตูดของเราที่เรารอคอยและกูต้องเบาเสียงแป๊บหนึ่ง เกมนี้เป็นเกมที่เขาไม่ได้จ้างแต่กูเล่นเอง จะเติมสัก1.5 ล้านไอ้สัตว์จากการที่กูไปเปิดฟรีมา ไม่รู้ว่ามันเก่งหรือเปล่านะลองบอกกันได้ใครเล่นนี่ตัวนี้กูได้ตัวนี้มาหนึ่งตัว มึงเป็นเกมยิงปืนแต่มึงเอาทหารติดเกมให้กูเหรอวะเนี่ยฮะ เอ็กเซียไอสัตว์แม่งเล่นเกมอยู่แล้วก็ได้ตัวมาตัวนี้ น้องดีเซล เอ้ย สงสัยเป็นญาติกับวินเบนซินเฮ้ยวินดีเซลดิ เมื่อกี้มีตัวไหนมีตัวนี้ เฮียกูชอบตัวนี้มากมึงดูดิ คือมันแบบ คือมัน เฮ้ยดูแต่ละตัวดิสัตว์กูยังไม่เล่นเดี๋ยวกูไปซุ่มก่อนหาซุ่มก่อนแป๊บนึงมันมีตู้เฉพาะป่ะนี่ไงได้ครั้งเดียว เพชรไม่พอ อ๋อ ทำอย่างนี้นี่เอง รอเฮียอะไรกันล่ะครับแม่งเลยแม่เย็ดเดี๋ยวกูขอซื้อก่อน ไม่ต้องบอกเมียอันนี้จูไว้นะพวกเราเฮ้ยเฮียทันมาวะเนี่ยเฮ้ยเฮียมึงจะบอกมานะหรือว่า 2,900 ครั้งแรก กูเติมเลยตังกูมีพอหรือเปล่าแค่นั้นแหละ อุ้ยไปแล้ว เฮ้ยนี่ช่วงใหม่ครับแอบเมียเติม มาแล้ว เติมจริง เติมจริงมา กูอยากรู้ไง อุ้ยมี 17,000 นะครับน้องๆโอ้โหกูเติมเองเลยเฮียมาสัตว์ครั้งแรกใช่ไหมมันให้แค่ครั้งแรกนะไม่เป็นไรเราเปิดครั้งแรกพอกูโดนแล้ว 3,000 เฮียเปิดเกมมาเฮ้ยแต่อย่าไปบอกเลยหรือว่าเราเงียบไว้นะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังมันไม่ดูไลฟ์หรอกไอ้เฮียเมื่อกี้มันมาทำอะไรอยู่มันรู้กูเติมตังค์เรียบร้อยแล้วอันนี้กูเอาตัวอะไรก็ได้ขอให้ตูดใหญ่ไว้ก่อน ขออย่างเดียวตูดต้องใหญ่กูนี่ประกาศตัวเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการเลยผู้พัฒนาเกมมึงเห็นไหม กูสปอร์ตขนาดไหนไอสัตว์ไปเริ่มเลยสัตว์ มากี่ตัววะ เฮ้ยทำไมได้ทุกตัวเลยวะ เฮ้ยเดี๋ยวกูได้กี่ตัววะเนี่ย พี่ยังไม่อยากเล่นไอ้เฮียแต่กู ไอ้สีฟ้านี่ คือตัวกระโปงนะรู้ป่ะถ้ามันขึ้นฟ้าอย่างเงี้ยคือมันกระโปงแล้วมันต้องมีสีทองกูจะรูด ทอง เฮ้ยรอกูเล่นมาเนี่ย โอ้โห อ้าวควายเย็ดเฮียเรียบร้อยครับ เฮ้ยตัวหนึ่ง เฮ้ยมาตัวหนึ่ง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 ตัวอะไร ตัวอะไร โอ้ โหตัวเฮียอะไรวะเนี่ยกูไม่ชอบโลลีไอ้ควายกูบอกให้เอาตัวเบิ่มเบิ่มมา
Check out this new
มึงตัวเฮียอะไรกูตูดต้องใหญ่เฮ้ยมีตัวว่ะ
I'm Neon, and firepower is my game.
คุ้มไหมเนี่ยตูดต้องใหญ่อ่ะเอาอีกที เอาอีกทีเอาเปลี่ยนตู้บ้างลองตู้หลักตู้นี้เนี่ยเรา ไม่รู้ว่ามันจะอะไรยังไงนะอันเนี้ยคุณสามารถตั้งค่ารายการปรารถนาได้5ตัวจากแต่ละอ๋อ เฮีย ก็แสดงว่ามันเลือกได้5ตัวใช่ป่ะมันเลือกตรงไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงมันไม่มีบอกหรือว่ากูต้องเปิดก่อนวะ อ๋อไอ้เฮียต้องมีสมาชิก40ตัวก่อนเย็ดแม่1,500หรอวะ 3,000 กูสุ่มได้แค่3ทีเอง เฮียแม่งโคตรพ่อโคตรแม่เกลือเลยเนี่ยเอาลองดูดิมาเกมที่กูรักดูดิว่ามันจะรักกูหรือเปล่า มา ครับ มา เกม โลที่2ทำ อ๋อแล้วม่วงมาอีกแล้ว รอกูเล่นอีกแล้วม่วงอีกแล้วคุยถอกแล้วไอ้เฮียนี่คุยถอกแน่นอนเลยม่วงมาแล้ว ไม่มีเฮียอะไรแล้วตอนนี้ ต้องไปดูข้างในว่าเออฮ
Leave it to me.
<laughs> เฮ้ยมึงส้มหน่อยนะกูขอร้องแหละ กูถึงกูจะจ่ายให้มึงไป 3,000 นะเข้าใจไหมกูไม่ได้สปอนเซอร์นะอันนี้บอกก่อนนะไม่ได้สปอนเซอร์นะแต่ถ้าได้ก็ดีก็เข้ามาทีหลังก็ได้เอามาถอนทุนหน่อย <laughs> เอาแหละ โอ้โห เฮียแม่ง ไอสัตว์เด้อตูดต้องใหญ่กูต้องการตูนเด้งๆนี่เนี่ยอันนี้เนี่ยได้อยู่อันนี้ได้อยู่อันนี้ถือว่าโอเค
Booyah!
อุ้ยนี่คือกิน อุ้ยอันนี้ดีว่ะเฮียกูชอบว่ะเฮ้ยเอาอีกทีดิเอาอีกที
Fire, firepower out!
เฮ้ยคุ้ม3,000คุ้มอยู่โอเคได้ตูดต้องใหญ่มึงดูกูจะเปิดเลยให้มึงดูอีกรอบหนึ่งกูว่ามันไม่มีเกมไหนแล้วที่มันกล้าปล่อย rate SSR ได้กระโปงหมาขนาดนี้ครับพวกเราดู นี่คือ rate ที่มึงจะได้ครับคือ 0.1 มันก็น้อยแล้วอ่ะ 0.09 ครับมึงดูมึงจะได้ได้ยังไงวะเฮีย เปิดได้ต้องแบบทำบุญวัดอะไรมาวะ อย่างน้อย 3,000 กูต้องมี1ตัวกูขอ1ตัวมา ถ้ามันม่วงคือจบนะ ทองทองมาวะไปกล้าดู ทองไม่ทองเฮ้ยทองทอง ทองทองแล้ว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 ขอสองตัว ขอสองตัวเลยมีสองตัวมา ทองแล้วทองแล้ว ไอ้เหี้ยทองตัวเดียว
Ah, right. I promised to meet with my new teacher today.
มึงอีก แล้วเหรอวะไอ้เหี้ยตัวเหี้ยอะไรมาวะ มาแล้ว ตัวอะไรวะ ตัวอะไร ตัวอะไร โอ้ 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 ว้าวว้าวไอ้เหี้ย ว้าว ว้าว เฮ้ยโอ้วอลูกมาไว้เหี้ย เฮ้ย เต็มตาเต็มใจ คุ้มแล้วแม่เย็ดคุ้มแล้วมาว้ายว้าย เกมดีตูดต้องใหญ่ โลลี่อีกแล้ว โอ้ โหดาวทหารเรือโอเคเราเล็งไว้ก่อนเล็งตัวที่ใหญ่ที่สุดเข้าไว้เกมนี้ไม่ยากครับเลือกไวฟูง่ายๆครับไม่ต้องไปดูหรอกครับ stat สเติร์ไม่ต้องดูหรอกมึงดูตูดต้องใหญ่ หุย นี่มันอลิส ไอตัวที่ไอนี่ คอสนี่หว่าไอ้เหี้ยแม่ดูซูมครับ ลำกล้องเล็งค่อนข้างง่ายนะเพียงแค่คุณกดสตาร์ทและเป็นสีทองนะครับมันจะได้เลย มาแน่นอนเอาละครับพี่น้องมากันแล้ว ดูกันว่า เฮ้ยสองตัวสองตัวสองตัว
Ominous.
สองตัว โอ้
I'll be part of your platoon from here on out.
โห โอ้ โห อันนี้ตัวทองมาครับตัวแรกครับตัวอะไรครับ ตัวอะไร ตัวอะไรวะ เฮ้ยอย่าบอกว่า
Gravity
อ้าว
to a world.
ว้าว โอ้โหเฮีย เย็ดแม่ นี่เราดวงดีกันขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย นี่เป็นตัวที่เราเล็งเอาไว้ยังไงครับพวกเรา คุณเห็นหรือเปล่ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว มาว่ะเฮ้ยมาหาพี่น้องอลิตัวท้ายอะ volume นี่ volume 62 volume
I do, sir.
ไอ้เหี้ยหน่อย ก็ได้อยู่อะครับมัน ก็มาก็ดีเหมือนกันนะ น้อยจ๋า ก็มาก็ดีเหมือนกันนะตูด
指揮官。
ลาพี่ไม่นะจะไม่เห็นมีใครบอกฉันเลย
これは怪しいね。急に増員だなんて。
ทำไมจู่ๆรู้สึกตังหงิดจังเลยนะ
え
ไม่ไหวแล้วว่ากูจะยิงแล้ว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  ไอสัตว์เสียงไข่ว่าโคตรเหี้ยเลยอะ
ここが地上
โอ้นี่นั่นเหรอพื้นผิวนี่ว่า
初めてなの？
เพิ่งมาครั้งแรกเหรอน้องสาว
こん
ทำไมถึงมาสายอ่ะกูหนมฟาดหน้าแม่งเลยตูดต้องใหญ่
地上で作戦楽しく遊んじゃいましょうか。
เอาแล้วนี่เราเล่นเป็นน้องที่มันถือ snipe อยู่ ยิง auto ตรงนี้ได้อ๋อเราตั้งยิง auto ให้ด้วยเหรอวะไหนลองเป็น auto ดิ ยิงดิ ว้าว ว้าว
行動
เบากว่านี้โอ้โห ว้าว โอ้ ว้าว ยิงดิ
ミッション。
มึงไม่ยิงอ่ะไอ้เหี้ย snipe สองตัวนี่วายสัตว์
リロードは
ดูเป็นคนโอ้โหแม่งดูดิ โอ้ เหี้ยอะไรวะ เฮ้ยอะไรวะอะไร
この風がどうか勝利をもたらしてくれますように。
อะไรอะไร อะไร เมื่อกี้อะไรหรือเปล่า
走りますよ。
อะไรวะอะไรวะอันตีเหรอตูดต้องใหญ่ภูมิใจอะไรอย่างงี้ โอ้โห เหี้ยเต็มจอ อ่าฮะอะไรวะน่ะ หุ่นยนต์ ยิงดิ เฮ้ยต้องยิงเองว่ะ เหี้ยนี่ต้องยิงเองไอ้สั้น
この風がどうか勝利をもたらしてくれます。
มึงมาใกล้กูดิ อันตีพร้อมแล้วอันตีพร้อมแล้ว
この風がどうか勝利をもたらしてくれますように。
โอ้ยเหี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 ้ย เหี้ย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 ยิงระเบิดก่อนยิงระเบิดก่อน ยิงระเบิดก่อนเดี๋ยวกูโดนเดี๋ยวกูโดน เอ้ยนี่ยิงนี่แล้ว โอ้ยเหี้ยตายแล้ว เหี้ยมันตึงอย่างไวสัตว์เหี้ยบอสโคตรเก่งเลย โอ้โหเหี้ยเอ้ยตายหมดเราไม่ต้องทำอะไรครับเราแค่ผ่านด่านเด็กๆกระโปรงเป็นพวกนี้ไปก่อนตูดต้องใหญ่
一生懸命やってみる。
อะไร
隠れたの？
ปังๆไหม ปืนแม่งแน่นมากยิงแบบ
きっとできる。
AK
この風がどうか勝利をもたらしてくれますように。
โอ้โหโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียแม่งเชียร์เป็นมวยเลยสัส
うさぎさん、
เฮียตัวแบกว่ะอลิส
勝っちゃったみたいです。
กูมีน้องเสื้อชมพูแบกอยู่จอสั่นไหวปังปังปัง
すごい匂いです。
โอ้ โห นี่มันอะไรวะเนี่ย
人も住んでないのに
เนื้อเรื่องก็ดีถ้าไม่มีคนอาศัยอยู่ที่นี่
こんな匂いがするのね、
ทำไมถึงต้องได้กลิ่นเหม็นขนาดนี้นะ
ここは。
เฮียเอาเฮียนี่อะไรวะเนี่ยเอาเห็นชะมัดเลยก็วิวดีอยู่นะ
人のお尻のすぐ後ろでそんなこと言わないでよね。
นี่อยู่ข้างหลังฉันก็พูดให้มันช้าๆดีหน่อยดิเฮีย
でも
กูวิวดีมากเลยไอ้เฮียแม่งอย่างเคลิ้ม
意外ですね。排水路からの。
เกมนี้มันเล่นต้องเล่นมือเดียวนะพวกเรารู้ป่ะหัดกดไว้ให้คล่องมือเดียวอะ เองก็ กลุ่มอะไรวะ แล้วแป๊บนึงนี่ ทำอะไรจ๊ะ กูว่านะถ้าเราอยากให้ตัวละครมันเก่งไวๆเราเอาการันตีออกให้หมดแล้วมึงก็เอาแต่อันนี้เอาแต่ตัวที่มึงอยากได้ มาครับส่งท้าย ขออีกสักหนึ่งตัว ได้ป่ะ ทองเว้ยทองด้วยเอาแล้วกี่ตัววะกี่ตัววะครับพวกเราครับคุณผู้ดู กี่ตัว โอ้ตัวเดียวก็พอแล้วตัวเดียวก็พอแล้ว
おじさん。
มาครับตัวอะไรครับแต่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 ไป
うさぎさん、幸せの世界に
ตัวซ้ำว่าพวกเรา เฮียโคตรแบกอลิส แบกจัด กูได้ตัวแบกมาว่ะสบายเลย ได้ตัวซ้ำเอาไปปลดล็อกอัพเวลได้อีกเย้ยโคตรดี ว้าวเกมนี้มันรักกูจริงๆว่ะเฮียได้ตัวแบกอันนี้มันเอาไปทำอะไรวะ แม่พิมพ์ชั้นสูงเอาไปทำอะไรวะอ๋อ สะสมชิ้นส่วนให้ครบเพื่อรับสมัครอ๋อ ก็คือ50อันโอเคไม่ SSR ก็อันนี้ก็ SR ไป อ้าว
生と死が共存する矛盾の旋律を一緒に奏でてみません。
เฮ้ยมึงดวงดีอย่างไว้นนท์ เฮียโคตรตึงอะครับชิ้นส่วน ได้อีกทีหนึ่ง เฮ้ยถือว่าโชคดีมากนะเมื่อกี้เราได้ SSR ฟรีมาตวงเมื่อกี้ โอ้โหแล้วดูชุดกูดู โอ้ ว้าวตูดต้องใหญ่กูอยากดูตอนแบบยิงปืน
皆さん、スマイルスマイル。
ยีนี่ก็เล่นเกมอย่างเดียวเนี่ย ไหนวะเนี่ย โอ้โห แม่งกระเต้ดูดิยิง โอ้โห ยิง แม่งกูชอบตอนเปลี่ยนแม็กมาก
敵のシステムの侵入や攻撃パターンの勘だ。
ตั้ม ตั้มเฮียแม่ง เฮชอตหัวคมคม
うさぎさん、私たち勝っちゃったみたいです。
หมอนไม่ตายตาไม่มองอะไรไม่รู้ อ่ะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่นะครับรอบหน้านะว่าเราจะถลุงตัวไหนกันดีนะครับนิเกะนะครับเจอกันพรุ่งนี้อย่าลืมใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับฝากกดติดตามเพจด้วยละกันกดถูกใจกดกระดิ่งไว้กดไลค์ถึง
国に遊びに行っちゃいました。
1,000 ไลค์กันด้วยละกันเจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย
私を置いて
ไปแล้ว
幸せの国に遊びに行っちゃいました。
ลาไปกับน้องมันแจว ว้าว
幸せの。
に遊びに行っちゃいました。
ฟังเสียงภาคสิ ช่วงนี้เป็นช่วงใหม่ครับ ช่วงแอบเมียเล่นและเติม เจอกัน